แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
แซ่บพาซ่าวันนี้พวกเรา3คนพาคุณผู้ชมมาเที่ยวบ้านสวนครับซึ่งไม่ใช่บ้านสวนที่ไหนไกลหรอกครับอยู่ใจกลางกรุงเทพนี่เอง
แซ่บพาซ่า อ้าวนี่พามาสวนเหรอ ไหนบอกจะพามากินชาบูไง
โอ้โหคุณแพมไม่รู้อะไรซะแล้วก็นี่ครับตอนนี้เราอยู่บ้านสวนอบอวลรักร้านชาบูสไตล์ homemade ครับที่นี่ไฮไลท์คือมีให้เลือกถึง18ซุป
โอ
และอีกห้นึ่งไฮไลท์สำคัญคือถ้าคุณอยากจะกินผักอะไรเดินเข้าไปในสวนสามารถเด็ดผักของเขามากินได้เลยแบบไม่อั้น
อ่ะ โอ้ยเลิศ
เอา และนี่ไม่ใช่แค่มีแค่ชาบูนะครับ มีอาหารแซ่บๆให้ทานด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นจะตำจะยำจะลาบ แล้วก็ยังมีขนมหวานขนมไทยให้ทานอีกด้วยครับครบจบที่ร้านเดียว
ครบ นี
อุ้ยครบเครื่อ่งพูดไปก็แบบว่าท้องร้องแล้วนะคะตอนนี้หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วเหรอ ได้
และวันนี้ค่ะคนยืนตรงกลางเป็นคนเลี้ยง
อ้าวไม่ดีเลย
และเราก็อยู่กับพี่นพครับ เจ้าของร้านบ้านสวนอบอวลรักครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่นพค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นพครับ
ะ
สวัสดีครับ
พี่นพครับเดี๋ยวผมต้องเปิดคำถามก่อนเลย
ครับ
ร้านเราเนี่ยเป็นคอนเซปต์ยังไงสไตล์ยังไงครับ ชาบู
คอนเซปต์ของเราคือเก็บเห็ดเด็ดผักตักชาบูนะครับ
โอ
อืม
ก็คือเรา
้
ผักเนี่ยเราปลูกเอง
ค่ะ
แล้วก็คือปลูกเพื่อที่จะใช้ในร้าน
อืม
นะครับ
ปลอดสารใช่ไหมคะ
ปลอดสารครับแล้วก็คือสามารถให้ลูกค้าไปเดินเก็บเองได้ฟรี
อ่า
เพราะว่าชาบูนี่มันสามารถทานผักได้หลากหลายใช่ไหมครับเรา
อ๋อ
ครับ
ก็เลยปลูกไว้สำหรับลูกค้าเลย
ค่ะ โอ้โห
แล้วผักที่เด็ดได้มีอะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นมาแล้วจะเจอทุก season นะครับ ก็จะเป็น watercress
อืม
จิงจูไฉ่ตำลึงหวาน
ค่ะ
อ่า
ผักโขม ก็จะบางชนิดก็จะปลูกตามฤดูกาลด้วย
เราอยากรู้อะค่ะว่าประเภทอาหารมีอะไรยังไงบ้างคะพี่นพ
ของเราเป็นร้านชาบูสไตล์ไทยนะครับ ชาบู homemade ทำหม้อต่อหม้อ
ค่
ครับก็คือจะปรุงต้มยำปรุงน้ำซุปหม้อต่อหม้อเลยครับ
เมื่อกี้ผมพูดตอนเปิดรายการว่ามีทั้งหมด 18 น้ำซุป
ครับ
อืม
นี่คือน้ำซุปชาบูจริงๆเหรอฮะ
จริงครับร้านเรานี่เป็นแนวครอบครัว
ครับ
เสาร์ที่จะมีคุณพ่อคุณแม่มาเยอะใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าอยากทำน้ำซุปให้สามารถทานได้ทั้งอาม่าทานได้คุณพ่อคุณ
ค่ะ
อืม
แม่ทานได้หรือรุ่นลูกทานได้
อื
และที่พี่นพ
เราก็เลย
ม
เลือกมาให้พวกเรา4ช่องเนี่ยมีอะไรบ้างครับผม
เออ
ที่เราเลือกมาให้นะครับซุปแรกเลยจะเป็นต้มยำน้ำข้นมะพร้าวอ่อน
อืม
โอ้ดูข้นม
โอ้โ
โ
าก
ห
อ้น่าทานมาก
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็จะมีซุปใสนะครับก็จะเป็น
เปิดหม้อ
ซุปสี่เซียนนะครับสี่เซียนนี่เป็นซุปใสสไตล์จีน
ครับ
นะครับแล้วก็มังกรเล่นน้ำก็เป็นซุปสไตล์จีน
เออ
อืม
ซุปสุดท้ายจะเป็นมะพร้าวหลงหม้อมะพร้าวหลงหม้อนี่น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของร้านเราแต่ว่าจะเป็น
อืม
season นะครับต้องมาในช่วงที่มีมะพร้าวจะ
อ่
อืม
เป็นซุปที่ทำจากมะพร้าวแท้ๆเป็นซุป
า
homemade ใช่ไหมครับเราทำหม้อต่อหม้อมันใช้เวลานิดนึงฉะนั้นระหว่างรอเราก็จะให้ตะกร้าคุณลูกค้าก็มาระหว่างรอน้ำซุปก็มาเดินเก็บผักที่ตัวเอง
ครับ
ระหว่างรอไปเก็บผักก่อน
ชอบ
อ
ใช่ครับ
ได้
เก็บเสร็จก็จะมีน้องมาคัดแยกให้เพราะบางทีอาจจะเก็บยากมา
ืม
แล้วน้องๆเขาล้างให้ด้วยไหมครับผม
บริการล้างให้ครับต้องบอกว่าร้านเราอะครับค่อนข้างจะใช้วัตถุดิบที่มาจากทางภาคใต้ของเราเป็นวัตถุดิบของคนไทยจริงๆฉะนั้นเราจะมีปลาหลากหลายชนิดเป็นปลาเก๋าปลาน้ำดอกไม้หางเหลืองปลากระ
ค่ะ
อืม
พง
อืม
ใหญ่นะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ปลาอินทรีก็มีเมนูทานเล่นอย่างอื่นด้วย
นะคะ อ่า
นะครับมีเห็ดทอดเห็ดเนี่ยเราจะเพาะเอง
อืม
นะครับเห็ดจะเพาะเองแล้วก็มีเมนูพวกส้มตำนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ พวกยำต่างๆอะไรมีไหมคะ
อีกอย่าง ใช่ครับ มีครับ
ม
โอ้โ
โอ้เรียกได้ว่า
ี
ห
เป็นอาหารทั้งชาบูทั้งอาหารที่ สั่งจากในร้านก็มี
อ่า
ใช่ครับ
รวมถึงก็มีของหวานด้วยเช่นเดียวกัน
ครับขนมไทยนี่คือเราก็จะใช้มะพร้าวกับใช้ไข่ไก่ไข่เป็ด
อืม วัตถุดิบในสวนถามหน่อยราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับถ้าทานชาบู
อืม
จริงๆของเราเป็นชาบู à la carte นะครับตามสั่ง
อืม
ก็แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าจะทานอะไรมีตั้งแต่คอนโดหลักสิบเลยนะครับจนถึงเป็นอาหารเซตเริ่มต้นสำหรับ
อ๋อ โอ้
2-3 ท่านคือ 400
ถ้างั้นเอางี้ผมว่าไม่รอช้าผมขอทานเลยดีกว่า
ได้ครับ
เฮ้ยเราต้องไปเก็บผักก่อนไม่ใช่หรอพี่เขาบอกว่าก่อนกินอะเราต้องเก็บผัก
อยากทานแล้ว
จริงๆมาถึงนี่ต้องไปเก็บผักนะครับ
ก่อน อ่ะเห็นไหม
งั้นมาไม่ถึงครับ
ไม่งั้นมาไม่ถึงอ่ะตะกร้าไปเอาที่ไหนคะพร้อมแล้วค่ะ
มาไม่ถึง เดี๋ยว เตรียมให้เลยครับเชิญเลยครับขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะไป
เลย
ขอบคุณครับ
แล้วไปกัน
ต้องบอกก่อนนะผักที่เราเก็บมานี่นะคะเขาทำการล้างแล้วก็เอามาวางไว้ให้เราแบบนี้
นี่ไง
โอ้โห
ทยอยมาเรื่อย
จริง
จัดใส่จานสวยงาม
ๆถูกต้อง
อ่ะ
อ่ะลงเลยอ่ะลองชิมหมูก่อนอันนี้มาเป็นเซตเลยนะที่สั่งมาคือเซตอบอวลรัก
ขอเริ่ม
ยังมีเซตที่เป็นซีฟู้ดด้วย ก็จะมีทั้งลูกชิ้น
ครับ
หอยแมลงภู่มีหอยชักตีนใช่ไหมคะแล้วก็มีเป็นหอยเชลล์ด้วย
ใช่
แล้วก็กุ้งปลาอะไรคือครบหมดเลยค่ะ
มีปลา
ผมขอลองก่อนเลยแล้วกันนะฮะเป็นสันคอหมูน้ำซุปเป็นต้มยำ
ซุปต้มยำมะพร้าวเป็นยังไงบ้างครับป๊อปปี้
อุ้ยคือหมูอ่ะ
อืม
พอโดนน้ำต้มยำอ่ะมันจะไม่ได้ให้ความเผ็ดแล้วก็ไม่ได้มีความแบบสมุนไพรเยอะนะ
ครับ
แต่ที่ชอบเลยคือความหวานน้ำซุปต้มยำเนี่ยมันเข้าเครื่องมากเลยอะ
ครับ
ทำให้รสชาติหมูออกมาหวานนุ่มละมุนอร่อย
อยากลองชิม plant based อะพอดีว่าทางร้านนะคะเป็นเมนูใหม่สำหรับคนที่กินเนื้อสัตว์ไม่ได้
ครับ
อืม
แต่เนี่ยกินได้นะแต่อยากลองเหมือนกันถ้าไม่บอกว่าเป็น plant based อาจจะไม่รู้เลย
ครับ
อืม
คือมันเหมือนลูกชิ้นที่แบบเป็นเนื้อสัตว์จริงๆอะ
อา
แต่ว่าอาจจะไม่มีกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์
ครับ
อืม
แต่ว่าอร่อยเลยเพราะว่าทางพี่นพเนี่ยเขาบอกว่านำเข้าจากไต้หวันเนี่ยแบบพรีเมียมเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ากินแป้งนะเขาบอกเป็นโปรตีนเลย
อืม อาเป็นโปรตีน
อ๋อเหรอ
อืม
เกษตรเนาะ
โอ้โหดีนะ
ใช่ค่ะ
โอ้อยากลองเดี๋ยวต้องลอง
อย่างนี้
เดี๋ยวผมขอลองตัวซีฟู้ดกับมังกรเล่นน้ำนะครับท่านผู้ชม
เอ อเป็นสแกรอป
ใช่เป็นหอยเชลล์ตัวมังกรเล่นน้ำอะครับกินกับซีฟู้ดเข้ากันจริงๆอย่างที่พี่นพบอกเลย
อืม
แล้วก็ซีฟู้ดเขามีให้เลือกหลากหลายมากเลยเนาะ
อันนี้เป็นหอยหลอดนะคะลองจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูค่ะหอยหลอดเขาดีอ่ะหอยหลอดเขาแบบไม่มีทรายข้างในเลยค่ะคือมีความกรอบแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะมันมีความเปรี้ยวของมะนาวแท้แล้วก็ความเผ็ดอะมันก็ไม่ได้เผ็ดแบบโดดขนาดนั้นนะคือกำลังดีเลยค่ะอร่อยมาก
อืม
คุณบอกเลยชาบูว่าเด็ดแล้วแต่ช่วงหน้าของเราครับเด็ดยิ่งกว่าอยากจะทานอะไรแซ่บๆอะไรยำๆรอแป๊บเดียวครับพักสักครู่ครับ
อืม
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
มาครับมาอร่อยกันต่อดีกว่าครับผมที่นี่เขามีเมนูแซ่บๆเพียบเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นส้มตำเห็ดทอดตำไหลบัวอ่าวไทยปลาเก๋านึ่งบ๊วยและเห็ดทอดครับ
อืม
ผมเริ่มจากเห็ดทอดก่อนเลยละกัน
โอ้ตายตาย
มันกรอบมาก
ครับ
มันให้ความนุ่มตรงโคน
อืม
ส่วนตรงใบของเขาเนี่ยมันจะมีความบาง พอทอดกรอบๆปุ๊บเนี่ย กรอบนอกนุ่มใน อร่อยเข้าเครื่องสุดๆ
อืม
น้ำจิ้มเขาก็หวานพอดีพอดี
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นสายแซ่บต้องนี่เลยตำไหลบัวอ่าวไทย
อ่า ครับ
อืม
โอ้โหเขาเอามาทั้งอ่าวเลยเนี่ย
เขาร่วมดาวอ่าวไทยมาไว้ที่นี่นะ
<laughs> เออ
จริงเหรอ
ครับ
มันกรอบมาก
ว่าไหลบัวกรอบ อืม
กรอบเนาะ
แล้วก็น้ำยำของเขาอะค่ะมันมีความเปรี้ยวมะนาวแท้เพราะมันหอมมะนาวเลยนะคะแล้วก็มีความเผ็ดแบบกินได้เรื่อยๆไม่ได้เผ็ดมาก
อืม
และก็ยังมีเมนูส้มตำเห็ดทอดนะครับเห็ดทอดมาแบบกรอบๆเอาไปตำส้มตำทุกคน
อืม
เดี๋ยวป๊อปปี้จะลองให้ดูไหม
ผมอยากลองได้ไหมอ่ะ
นี่ใส่แซ่บไง
นี่นี่แซ่บๆเลย
นางชอบเมนูทอดอยู่แล้ว
โอ้โห อืม
ความแซ่บของน้ำยำเขาเนี่ย
อืม
เผ็ด เปรี้ยวหวาน
อืม
และความกรอบของเขาพอโดนน้ำยำเนี่ย มันยังกรอบอยู่นะคุณผู้ชม
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันให้ความแบบกรอบๆอุ่นๆร้อนๆหน่อย
อืม
อร่อยครับ แซ่บแล้วมันก็นัวมากด้วย
อืม
เรากินของคาวกันเต็มที่แล้วเนาะที่นี่เขามียามหวานจ้ะก็คือจะเป็นโซนของหวานโดยเฉพาะเลยแล้วเนี่ยที่พวกเราสั่งมาทั้งหมดน่ากินหมดเลยค่ะ
อ่า
ใช่แล้ว ถ้าอย่างนั้นผมขอเริ่มก่อนเลยได้ไหมปังเย็นชาไทย
<laughs> เออ
นี่มีทั้งไอติม มีทั้งแข็งใส มีทั้งโอ้โหคอนเฟลกเอยโอริโอเอยโอครบอ่ะ
อ่า
ถ้างั้นผมจัดก่อนเลย
เออ
สดชื่น มันหวานแหละอ่ะถ้าพูดตามตรงกินของหวานก็ต้องหวานถูกไหม
อ่า
อืม
แต่ว่าไอติมเขาเนี่ยมันเย็นสดชื่นมากด้วยความที่หอมชาไทยสุดๆ
ครับ
แล้วก็มีคอนเฟลกที่มีความกรอบตัดด้วย
อืม
แล้วก็มีวิปครีมอีก
ใช
มัน่ได้ความนวล มันได้ความนุ่มเบ็ดเสร็จเลยผมว่าอร่อยมาก
อืม ของเขามันเป็น homemade มันเลยแบบว่าดูน่ากินแล้วดูสิขนมตะโก้อย่างพวกมะพร้าวอะไรก็แล้วแต่
อืม
อืม
ที่มีส่วนผสมของมะพร้าวอ่ะเขาเก็บเองในสวน
อ่า
ใช้ผลมะพร้าวจากในสวนเลยเหรอ
ชอบ feel นี้มากใช
โอ้โหตัวหน้ามันดูมัน่มากน่ากินน่ะ
อืม
มันมีความกลิ่นหอมกะทิกับมะพร้าวแล้วมันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะเอาจริงๆอ่ะ
ครับ อืม
อืม
เคยกินที่หวานกว่านี้อันนี้กำลังดีเลยค่ะ
สูตรหวานน้อย
นี
ใช่
่
เดี๋ยวผมขอลองขนมต้มอัญชันนะครับผม
อืม
คือคลุกตัวมะพร้าวมาแบบจุกๆเลยอะขนมต้มมันต้องหวานนิดนึงเนาะข้างในน่ะหวานหอมหวานแต่หอมนะครับแล้วก็ข้างนอกน่ะมันมันจากตัวมะพร้าว
อืม ใช่
ทานเพลินคำเดียวไม่พอ
อืม
อืมต้องบอกว่าเป็นขนมไทยที่ค่อนข้างจะหาแบบวัตถุดิบแบบเนี้ยยาก
อืม
อืม
เพราะส่วนใหญ่จะใส่มะพร้าวไม่เยอะ แต่ร้านเนี้ยมะพร้าวจุกๆล้นๆไปเลยอร่อย
อืม
อืม
แล้วก็มีขนมเค้กด้วยนะคะ
มาที่ขนมเค้กด้วย
อันนี้เป็นเค้กมะพร้าว
อ่าทุกคน
ยังไงอะพี่บุช
หวานน้อยหอมมันมากเลยอ่ะแล้วก็กลิ่นมะพร้าวนี่คือแบบฟุ้งทั่วปากเลยครับผม
วันนี้เรา3คนนะคะ กินอิ่มครบจบทั้งคาวหวานที่นี่ที่เดียวเลยเนาะ เป็
อืม
ใช่
นร้านชาบูที่จะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆ แล้วหาทานแบบนี้ยากจริงๆ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้อะไรที่แบบเป็นห้องเย็นๆน่ะ
อื ม
ห้องแอร์เย็นฉ่ำเขาก็มีเหมือนกัน
อืม
อ
นะ
ครับ
คุณผู้ชืมต้องมาค่ะ
ม
และไม่ใช่แค่ชาบูอร่อยนะครับขนมหวานก็อร่อย
เออ
ยำก็เลิศ
จริง
เออ
คือทุกอย่างเนี่ยอร่อยหมดเลยครับและผมไม่เคยไปร้านชาบูที่ไหนนะที่ได้ไปเดินเก็บผักและเก็บแบบ
ใช่ครับ
จริง
ไม่อั้นด้วยนะคุณ
ฟรีเลยอ่ะ
ถูกต้อง บอกแล้วว่า feel เก็บผักตักชาบูเนี่ยนะที่นี่คุ้มค่ามากๆเพราะว่าเราเหมือนซ้อมว่าตัวเองกลับไปเป็นชาวสวนเนี่ยได้เดินเก็บผักสนุกสนาน
ค่ะ <laughs>
อ่า
เฮ้ยสนุกนะ
และที่สำคัญอยู่ใกล้บ้านผมแต่ไกลบ้านคนอื่น
อืม
เอ้ยก็ยอมนะ
เฮ้ยไม่ไกลมากในกรุงเทพ
นี่ในกรุงเทพนะฮะ
เออไกลก็ยอมนะบรรยากาศนี้หายาก
ไกลก็ยอม แน่นอนครับอยากแนะนำให้มาที่นี่เลยครับบ้านสวนอบอวลรักอยู่ที่ซอยประชาอุทิศ14ครับ
ค่ะ
เรียกผมมาเป็นเจ้ามือก็ได้นะผมยินดีมาเลี้ยงฮะ
โอ้โห
โอ้โหเลี้ยงวันนี้ก่อน
เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนฮะ
อ่า
แล้วก็เวลาเปิดของเขา 11 โมงถึง 4 ทุ่มไม่มีวันหยุดเลยนะครับรอให้บริการคุณลูกค้าเสมอเลยจ้ะส่วนสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่ไหนนะครับรอติดตามชมด้วยส่วนวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีคร
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ับ
บ
บ๊ายบาย
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า